ต้มส้มไก่บ้านนะครับ ใส่เกลือลงไป คนอร์ต้มยำหนึ่งก้อน ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง แล้วก็ที่เห็นดำๆนะครับ ที่เห็นเป็นผงนะครับ คือข่ากับตะไคร้ที่ผมเอาไปเผา แล้วก็เอามาปั่นเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมของต้มนะครับ พริกทอดครับ เอาลงไปเลย พริกทอดนี้นะครับ จะเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็ทำให้น้ำต้มส้มของเรานะครับ สีแดงน่าทานนะครับ มะขามเปียกครับ ใส่ประมาณนี้เลย ไก่บ้านครับ หนึ่งหม้อเราให้ 2 ขีดครึ่งครับ มะเขือเทศ เห็ดนางฟ้าครับ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยต้นหอมกับหอมเปรย์
เออ มาใหม่แล้วบ่ สาเหตุมื้อนั้น
อ่ะ ปรุงเลยนะครับ ใส่
คือเก่าอะนะ
ชูรส 2 ช้อนชา น้ำปลา 3 ช้อนครับ
ไม่เกิน 5 นาทีครับ
กินแล้วจังซังเนาะ มันก็แนวนั้น
บอกว่าลูกค้าต้องมาบาทมาหาลูกค้าหน้าร้านมาหา
น้ำกระเทียมดองครับ 1 ช้อน ปกติผมจะใส่น้ำปลา 2 แล้วก็ปลาร้า 1 นะครับ แต่ลูกค้าท่านนี้ไม่ทานปลาร้านะครับ ก็เลยใส่แต่น้ำปลาครับ พริกสด 1 ช้อน ตามด้วยโหระพา เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม นี่แหละต้มส้มไก่บ้านฉบับของเสือโหย อร่อยแน่นอนครับ มาเร็วเสิร์ฟได้เลยครับ